โบราณบอกรู้แล้วทำเลย วางเกลือตรงจุดนี้ของบ้าน คนอยู่ร่ำรวย ดูดทรัพย์เข้าบ้าน รวยเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะท่านรู้หรือไม่ว่า เพียงนำเกลือมาวางไว้จุดนี้ของบ้าน เสริมโชคลาภดี เงินไหลมาไม่ขาด สิ่งอัปมงคลกระเจิง ใครเป็นบ้างคะ ที่เราซื้อหวยเท่าไหร่ก็ไม่ถูก หรือที่เราไม่ถูกหวยเป็นเพราะกำลังมีเคราะห์อยู่หรือเปล่านะ จึงได้ทำการสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเอง อย่างเช่นการอาบน้ำเกลือ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายได้ ปู่ย่าตายายท่านบอกโรยเกลือรอบบ้านขับไล่สิ่งอันชั่วร้าย ดึงดูดโชคลาภ ภูตผีไม่กล้ำกลายสำหรับวันนี้ เราจะนำข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อของเกลือมาบอกกันนะคะ ซึ่งในสมัยโบราณแต่ก่อนเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล ชั่วร้าย สิ่งชั่วร้ายได้ โดยคนโบราณเรียกว่าโดนลมเพลมพัด สามารถล้างอาถรรพ์สามารถกำจัดภัยได้ ตามความเชื่อเชื่อว่าเป็นภัยที่มองไม่เห็น มีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นไข้ แต่คำโบราณเชื่อกันว่าเกิดจากคุณไสยหรือบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น คำแนะนำให้ใช้เกลือเม็ด เกลือป่น เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย ในด้านความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้น ไม่ว่าเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายได้ และความเชื่อเกี่ยวกับเกลือมีมากมายหลายอย่าง เช่นความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้นสามารถขับไล่สิ่งอัปมงคล ในสมัยโบราณหากไปงานศพมา เมื่อกลับมาถึงบ้านก่อนที่จะเข้าบ้าน จะมีการโรยเกลือไว้ที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน หรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือ ปริมาณมากหน่อยมาละลายในน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติ เราจะได้เกลือที่เข้มข้นในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนำเกลือดังกล่าว มาอาบราดให้ทั่วตัวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาดและอาบน้ำด้วยสบู่ และสระผมแชมพู สระผมตามปกติ แต่ถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัวได้ก็ยิ่งดีค่ะ และหากท่านเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากโชคร้าย ให้นำเกลือมาวางไว้ตรงจุดนี้ของบ้านจะทำให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลาย กระเจิงหายไปหมด และยังเป็นการเสริมโชคลาภได้อีกด้วย เรามาดูคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยกันเลยนะคะ ซึ่งเกลือนั้นนอกจากจะนำมาใช้ประกอบอาหารแล้ว ในทางฮวงจุ้ยเชื่อว่าเกลือยังสามารถช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้าย และนำโชคลาภครอบครัวได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้ท่านก็ต้องรู้จักวิธีใช้ โดยการวางชามเกลือไว้ใน 3 จุดดังต่อไปนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นโชคลาภตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย ซึ่ง 3 จุดวางชามเกลือเพื่อเสริมโชคลาภนั้น ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ จุดที่ 1 คือวางชามเกลือไว้หน้าบ้าน โดยประตูหน้าบ้านนั้นเป็นจุดที่สำคัญของการไหลเวียนพลังงานทั้งดีและร้าย โดยยึดหลักตามฮวงจุ้ย เชื่อว่าการวางชามเกลือไว้หน้าบ้าน จะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาก่อกวนได้ ช่วยให้คนในบ้านอยู่กันอย่างสงบ และมีความสุขราบรื่น นอกจากนี้การวางเกลือไว้หน้าบ้านยังช่วยดับกลิ่นและไล่แมลงได้อีกด้วย จุดที่ 2 นั่นก็คือการวางชามเกลือไว้ใต้เตียง ตามหลักความเชื่อในศาสตร์ฮวงจุ้ย การวางชามเกลือผสมมะนาวไว้ใต้เตียงนอนนั้น จะช่วยป้องกันวิญญาณร้ายและเสริมโชคลาภ โดยให้นำมะนาวมาหั่นเป็น4ส่วน แต่อย่าฝานเป็นชิ้นนะคะ แนะนำมาวางไว้บนจาน หลังจากวางมะนาวไว้บนจานเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านทำการโรยเกลือลงไป และนำจานมะนาวผสมเกลือนั้นไปวางไว้ปลายเตียงด้านบนศีรษะนะคะ หรือจะเป็นใต้เตียงนอนก็ได้ หลังจากการวางไว้1คืน ในตอนเช้าควรทิ้งมะนาว และเกลือที่ใช้แล้ว แต่อย่าใช้มือจับมะนาวหรือเกลือบนจานเด็ดขาดนะคะ จุดที่ 3 นั่นก็คือการวางชามไว้ตรงมุมบ้าน โดยบ้านทุกหลังนั้นก็จะมีจุดโชคลาภและอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โดยยึดหลักตามฮวงจุ้ย อันมีความเชื่อกันว่า การวางชามเกลือไว้จุดนี้ จะช่วยเสริมโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจการงานก็ราบรื่น คนในครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข และนอกจากนี้การวางชามเกลือไว้ในทิศตะวันออก จะช่วยให้สมาชิกในครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย และทางเราขอแนะนำเคล็ดลับเพิ่มเติมก็คือ หากท่านต้องการให้ได้เห็นผลเร็ว และเห็นผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป แนะนำให้ผสมเกลือกับน้ำและเหรียญลงไปด้วยกัน โดยวิธีทำก็คือ ใส่เกลือลงไปในโหลแก้วหรือชามประมาณ3ใน4ส่วนของภาชนะ จากนั้นให้นำเหรียญ6เหรียญมาวางไว้ เรียงบนเกลือเป็นวงกลม และเทน้ำลงไปในโหลแก้ว จากนั้นให้วางโหลแก้วบนผ้ารอง แล้วนำไปวางไว้ตรงมุมบ้าน แต่จะมีข้อห้ามอยู่ว่าห้ามปิดฝาโหลแก้วเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ห้ามวางไว้ในพื้นที่ปิด เช่น ตู้ลิ้นชัก เพราะจะทำให้สูญเสียพลังงานนั่นเองนะคะ และเมื่อครบ1ปี ควรจะเทเกลือและเหรียญทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดเกลือน้ำและเหรียญชุดใหม่ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นมาเอง ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ และให้ท่านหมั่นภาวนาว่า ติหังจโตโรทินัง ซึ่งเป็นพระคาถาบูชาทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นการช่วยเสริมโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจราบรื่นและครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะ ยิ่งภาวนาหลายจบก็ยิ่งดี ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์โชคดีเข้าบ้านนะคะ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยในห้องน้ำไม่ดีก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในครัวควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างไรก็ตามความเชื่อเกี่ยวกับเกลือถือว่าเกลือ เป็นสิ่งดูดซับโชคดีเข้าในบ้านค่ะ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ ทั้งยังมีประโยชน์ต่างๆ นานาอีกด้วยนะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาด สายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสื่อสารและอนุรักษ์คาถาบทสวดต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้แก่คนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้และเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ